สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ก่อนจะไปรับฟังของรับชมของวันนี้นะคะเรามาสรุปแนวทางกันก่อนนะคะ แนวทางเข้านะคะ นอยพิเศษนะคะหกแปดนะคะ หกแปดก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่างหกหกนะคะก็หลุดไปนะคะเอากันเบิ้ลแต่ไม่เอากันหกนะคะพี่น้องจ๋า นอยปกตินะคะสี่หกก็หลุดไปนะคะแอดมินก็ให้เด่นไปที่สี่นะคะแต่ว่า เจาะไม่เข้านะคะพี่น้องเสียดายมากเลยนะคะ สี่สี่นะคะมานะคะสี่สี่นะคะมานะคะมาตัวรองนะคะ ส่วนห้าเก้านะคะก็หลุดไปแอดมินเอาเก้าเก้าดูสิพี่น้อง ล่างแปดเก้านะคะก็หลุดไปนะคะสรุปก็ยังโชคดีนะคะได้ตัวกันมานะคะสี่สี่นะคะตัวรองมานะคะ โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมของวันนี้กันเลยจ้า เพราะว่ากระดาษหมดแล้วนะคะพี่น้อง วันที่เก้านะคะ วันที่เก้านะคะ วันที่เก้าเดือน เจ็ด ปีหกสิบสี่นะคะ แนวทาง ฮานอย สามนอย มัดรวมนะคะ วันนี้นะคะแอดมินจะให้เด่นไปที่ เจ็ดนะคะเด่นเจ็ดนะคะ เด่นไปที่เจ็ดนะคะ ก็จะมี เจ็ดเก้า เจ็ดหก เจ็ดสี่นะคะ ส่วนเด่นหกนะคะก็จะมี หกเก้า หกหก หกสี่นะคะ ส่วนชุดรองนะคะ ก็จะมี หกห้า เจ็ดเจ็ด แปดห้า ก็ห้าเก้านะคะ ส่วนสามตัวนะคะ ทดลองดูสิคะพี่น้องจะลองดูจับสามตัวนะคะ ก็จะมีแปดห้าเก้านะคะ แล้วก็สี่หก เจ็ดนะคะพี่น้องจ๋า ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ตัวที่แอดมินชอบก็จะมี เจ็ดหก เจ็ดหกหกสี่นะคะ แล้วก็เจ็ดสี่นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ส่วนรองนะคะก็จะเป็น แปดห้าตัวที่ชอบ แล้วก็แปด แปดห้าแล้วก็ ห้าเก้านะคะ ตัวที่ชอบนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ ตัวที่แอดมินชอบก็จะเป็นเจ็ดหก เจ็ดสี่ หกสี่ แปดห้า ห้าเก้านะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า แอดมินก็ได้นำมาเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ใช้สติในการรับชมนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็ฝากบ้านหลังเล็กๆ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า